เป็นไง
ต้องใส่
ไง
พี่น้องได้แล้วแม่ลาครับผม
อ่ะ ยี่สองครับยี่สองแน่นอน
แน่นอนกระโดดกินกระโดดกลางน้ำเลย เหี้ย
เป็นเล็กเว้ย
แล้วกระโดดกลางน้ำเลย
โอเค
เฮ้ย สะบัดสะบัดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวถ่ายดู
เดี๋ยวนะ
เหี้ยกระโดดตู้มเลยนะไอ้โต้
ได้เลย
ตัวไม่ใช่ว่า โดดตู้มเลย
อุ้ย ไอ้ตีลง
อุ้ย มาเลย
ยีศก
สองไม้
ไหวเหรอ
เออ
ไหวไหมโดดกลางน้ำงั้นนะ ตีหัวหัวหัว
เฮ้ยมันกินข้าวตะกร้อเปล่าวะ
โอ้โหกินทั้งตะกร้อพี่
ได้ปะ
กินตะกร้อไอ้สัตว์เฮ้ย
กินทั้งตะกร้อ
เฮ้ยจะหลุดแล้วพี่น่ะ
เอาหัวล้อตีล้อดิล้อดิ ล้อซ้อนหัวเข้าไป ล้อซ้อนหัวอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งเยี่ยมึงจังหวะดีๆได้ตี
ดังลูก
ตี ตีหัวดิ
เฮ้
เออ
ยอย่าเพิ่งหยุดนะ
โชว์โชว์โชว์ อย่าเพิ่งหยุดนะ
ไม่ดีนะ
อย่าเพิ่งหยุด
เฮ้ยหวางเข่าเราเท่
เฮ้ยฟ้าเขาแล้วเท่
มา เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ต้องไปไกลไป
เฮ้ย
อย่างเงี้ยอันนี้
โอ้ยเกียร์3 โล 2 โลได้เลย
ไปงุ่นไปงุ่น
ใครให้มาตกตรงนี้
โอ้ โห
เฮ้ย
ใครให้มาตก
พี่ใช้เหยื่ออะไรครับ
ไอ้เหยื่อหมักมาเป็นอาทิตย์เลยครับ โอ้โห
ไอ้เหี้ย
2 อาทิตย์แล้วมั้งเป็นเดือนแล้วมั้งครับ
ไอ้เหี้ย แม่งแน่นอนน่ะ
โอ้โหสูตรแม่งโคตรดีอ่ะ
วางเดี๋ยวขอดูหน่อยกินอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวสัมภาษณ์อุ้ยเหี้ยเกี่ยวลูกกระตา
โอ้เกี่ยวตาเกี่ยวนี่อีกนี่
เกือบแล้ว
ระวังเบ็ด
เกือบแล้วนี่เบ็ดเบอร์6ครับ เบอร์6ก็เอาอยู่
เหี้ยสูตรจริง
มา ตักมา อย่าพี่ให้มานี่
ปลาอะไร ปลาอะไร เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยปะโบ
ปลาบู เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาไอ้ตีไปงุ่นไอ้ตักไอ้เหี้ยปลาบูอร่อยไอ้สัตว์ตัวเป็นโลยนะ
ตีตากตีตากตีตาก ตีอ่ะเดี๋ยวมันพัน
โอ้
เอาหลบเดี๋ยวพัน
ปลาบูไอ้เหี้ยตัวเป็นโลยนะเฮ้ย
โยนมาโยนนะ
เฮ้ยหลายบาทนะ
โยนนะ
เหี้ย2 โลเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรปลาบูเลยนะ
เฮ้ย
ตีเอาหัวมาดิ
เฮ้ย
อย่าเดี๋ยวติดหัวติดหัวติดเอา
ไอ้ตีเอ้ย
มึงก็เอาหัวมาตี
เฮ้ยเอาให้แต่ยกมาอุ้ย ไอ้เหี้ยนี่มันโคตรปลาบูนะ
โอ้ยโคตรปะโบ โอ้
ไปงุ่นไปงุ่นไปงุ่นแก่ด้วยแก่ด้วย ไอ้เหี้ย
โห โอ้
เฮ้ย เอ้ยตัวนี้โหกิโลหลายร้อยนะเนี่ย
โห หลายร้อยเลยเนี่ยโอ้โห โอ้โห
แกะดิแกะแกะ
โอ้โห โอ้โหเหี้ยเกือบรู้เหี้ยติดสองตัว
ไอ้เหี้ยแดกสองตัวเลย
โอ้ โห
ผมสวยเฮ้ย
โอ้โห
ไอ้ที่ใครซื้อบ้างวะ
โอ้โหตรงมีตลาดนะ โอ้โห